จะไปไหนเนี่ย
กลับบ้านในชาติ
โอ้ย
แง่
ไฟแดงแล้วน่ะ ไฟเขียวแล้วน่ะ ไฟแดงแล้วน่ะ ไฟเขียวแล้วน่ะ ไฟแดงแล้วน่ะ ยังไฟแดงอยู่เลยน่ะ
แง่มึงว่าไงตำรวจจับกูไงชาติ
เออได้ เออโอเค
สวัสดีครับอยู่กับพวกเราแบ็คลิม
ริม
EP 2 EP 2อ่ะ EP 2มาแล้วอ่ะว่าเรา
บ้าเล่าบ้าเล่า
EP 2นะฮะ ไอ้เหี้ย
เนี่ยผวนคำดีกว่า
เอาหัวข้ามเลย
ผวนคำได้ไหม
ได้หมด
โอ้โหแจ๋ว จังหวัดดีกว่า
จังหวัดได้
เอาจังหวัดแบบง่ายๆก่อน
ได้ง่าย
อุตรดิตถ์
อิตาลดุด
โอ้โหแจ๋วเลยอุบลราชธานี
อยู่บีราชธานนท์
กาญจนบุรีกระดกลิ้นด้วย
กีจนบุราน
ไม่กระดกลิ้นนะ
กระโดดเล่นได้
โอ้โห ลองกระดกลิ้นกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
เออไม่ได้จริงกูเชื่อ ภูเก็ต
เผ็ดกู
สงขลา
สังโข
อันนี้ดีกว่าเอาแบบ มึงกระดกลิ้นไม่ได้ไหมต้องแบบจังหวัดที่มันไม่มีรอเรือ
ได้
ระยอง
ลองยะ
เอ้าขอกระดกลิ้นดีกว่า มันไม่ได้แล้วเหนื่อยวะ
จังหวัดเยอะแยะไม่พูดว่า
มันนึกไม่ออก
พูดไปเลยเดี๋ยวกูผวนเอง
เดี๋ยวไม่ตัดแล้วนะ เอานี่มา ภาคอีสานภาคอีสานเยอะ
แขนก่อนขอนแก่นอะไรก็ว่าไป
เออ ภาคอีสานภาคอีสาน ขอนแก่น
แขนก่อน
แขนก่อนด้วย อุดรธานี
อยู่ดีทานอน
เฮ้ยเป็นมุมได้หมดนี่หว่า
ได้หมด
ชัยภูมิ
ชูญภัย
สุรินทร์
เซนลู
ศรีสะเกษ
เศรษฐกี
บึงกาฬ
บางกือ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ผลคำพอแล้ว
ไม่เอาเยอะแยะไอ้เหี้ย
มันนึกไม่ออก
โอ้เหี้ยสุราษฎร์กรุงเทพสิงห์บุรีสระบุรี
สุราษฎร์กรุงเทพอ่ะ
จันทบุรีเยอะแยะไปหมดฉะเชิงเทรา
ไม่ใช่พอเห็นเองมันผวนผิดแล้วมันไม่ขำอ่ะมันขำไม่ออกอ่ะมันต่อไม่ถูกอ่ะ
ไม่ผิดแล้ว
ระยอง
ลองยะเล่นไปแล้ว
เอาเล่นไปแล้วอ่ะขอผวนมั่งขอผวนมั่ง
มึงผวนได้ไหม
น่าจะได้อยู่
สุโขทัย
สุขัยโถ
อยุธยา
อายาทยุทธ
พังงา
ผางัง
ลำปาง
ลามปัง
เชียงราย
ชายเลียง
อ่า บึงกาฬ
บาทกึ่งเมืองกาญด้วยเหรอ
จันทบุรี
จีทับุลัน
ฉะเชิงเทรา
ชาวเชิงฉะ
สมุทรปราการ
สมานปากุดเออ
กาญจนบุรี
กีจนบุราน
สระแก้ว
แซวกะ
สิงห์บุรี
ซีบุหลิง
สิงห์บุรา
ซาบุหลิงเฮ้ยไม่ใช่แล้วมึงมั่วแล้ว
ผัก
ผัก
แตงกวา
ตาแกวง
มอคโคลี
มอคโคลีมี่เคอร์ล็อก
ชะอม
ชมอะ กูได้
ฟาอีกา
ฟาอีกะ เออได้อยู่นะกูได้หมดแล้ว
ยอดมะพร้าว
ยาวมาพลอดเออ เราเรื่องยัง
ไม่ใช่เรื่อง ที่พูดมามันคือว่า
เออ
ผมนี่ที่พูดมาคือว่า
เอาเล่าเรื่องผมอยากฟังผมอยากฟัง
จะเล่าเรื่องแล้ว ทวนเรื่องอ่ะมันมีอยู่ว่า
อืม
ผมไปเจอหนุ่มคนนึงตอนนั้นผมยืนอยู่ข้างสะพานลอยผมยืนอยู่ข้างสะพาน แม่น้ำ
แม่น้ำไหนเนี่ย
แม่น้ำที่กรุงเทพเนี่ยพระรามห้าหรืออะไรแหละเขายืน
หน้า
อยู่ตรงสะพานแล้วผมได้เดินไปเห็นพอดีเขากำลังจะโดดสะพานลอย
จะฆ่าตัวตายดิ
จะฆ่าตัวตาย
อันตรายอันตราย
เศรษฐกิจคือว่า
ใช่เหมือนว่านะคนก็คิดท้อแท้กัน
โควิด แล้วมียายคนนึงอ่ะเขาเดินมาหา แล้วเขาบอกว่าไอ้หนูว่ามึงจะฆ่าตัวตายเลย
เขาถามใคร
ถามไอ้หนูคนนั้น
ที่เราจะโดดสะพาน
หนูคนนั้นบอกว่าใช่ครับผมจะฆ่าตัวตายผมไม่ไหวแล้วเพราะว่าภาวะลุ่มเล้า
เศรษฐกิจด้วยอะไรด้วย
เศรษฐกิจด้วยผมอยากฆ่าตัวตาย ยายที่คนบอกว่ามึงคิดดีๆนะมึงฆ่าตัวตายอ่ะ ยายมีพรอยู่สามข้อ
ยายเป็นเทวดาวะเนี่ย
จะเป็นคล้ายๆเทวดา
แต่เป็นคนแก่
มีพรอยู่สามข้อ
จะให้หนุ่มคนนั้น
ถ้าเล่าให้หนุ่มคนนั้นฟัง ว่ามีพรอยู่สามข้อ ว่าคือว่า ถ้าเองไม่โดดฆ่าตัวตายเนี่ยยายมีพรอยู่สามข้อเองอยากขออะไรได้หมด
แจ๋วเลย
ได้หมดเลยขอนู่นขอนี่ขอนั่นได้หมดไอ้หนุ่มคนนั้นก็เชื่อ บอกว่า แล้วมันต้องทำไงมั่งยายไอ้ยายคนนี้บอก ไม่มีอะไรมากล่อยายทิ้ง
ล่อยายด้วย
ล่อยายทิ้งแล้วยายให้พรสามข้อ
เพื่อพรสามข้อต้องเอาไหม
เพื่อ ไอ้หนุ่มคนนั้นจะเป็นอะไรวะเกิดมาทีก็ล่อยายทิ้ง
ก็เพื่อพรสามข้อไงเพื่อจะดีขึ้น
ข้อพอล่อเสร็จปุ๊บ ไอ้หนุ่มคนนั้นถามไหนละพรสามข้อไอ้ยายคนนั้นบอก นี่มึงโตป่านนี้แล้วมึงยังเชื่อเรื่องแบบนี้อีก
ยายหลอก
ผมมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องนึงเรื่องนี้ศักดิ์สิทธิ์มาก นี่ประทานโทษ
ครับ
เอาขนลุกเลย
โอ้โห
ขนลุกเลยประทานโทษนะปวดขี้
กูอะไรกันเล่นเลย
เลยประทานโทษ
ครับ
หลวงปู่สัง
หลวงปู่สงฆ์แม่เมื่อกี้
หลวงปู่สงฆ์หลวงปู่สงฆ์
หลวงปู่สงฆ์ ไม่ใช่
ท่านนี่ยอดเยี่ยมมาก เชื่อไหม
อะไร
ขึ้นไปตึก 18 ชั้น
ตึก 18ชั้นสูงมากนะ 18ชั้นเนี่ย
ตึก 18ชั้น ตึก18ชั้น
อืม
กระโดดลงมาจีวรนี่ปลิวพึบ
อุ้ย
พึบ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 
ลงมาเลย
ลงมาเลยจีวรนี่ปลิว
ถึงพื้นเป็นไง
ท่านท่องพุทโธธัมโมสังโฆธัมโมพุทโธธัมโมทั้งโพธัมโมก่อนถึงพื้น
ถึงพื้น
ตกมานี่ขาลงปึ๊บ
ขาลง
ขาลงปุ๊บกระดูกนี่แทงเข้ามาน่อง <laughs> กระดูกขาแทงเข้ามาน่อง
แทงน่องเลย
แทงน่องเลย
ไม่เป็นไร
ถ้าไม่เป็นไรพูดได้คำเดียว
ปาทานโทษ สดด้วยนะกูรู้เลยมึงเล่นสดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ แทงเข้ามาหน้าอกนี่
กระดูกขาไง
ใช่แทงเข้ามาหน้าอกยังไม่ตายบอกลูกศิษย์พุทโธธัมโมสังโฆธัมโม
ยังท่องอยู่ยังท่องอยู่
พุทโธธัมโมสังโฆธัมโมพระอาจารย์ยังไม่ตาย แต่อีก10 วินาทีตาย
ไม่น่ารอดแล้ว กระดูกแทงน่องก็ไม่น่ารอดแล้ว
ยังไม่ตายพะงาบพะงาบ พะงาบพะงาบ ใครก็ว่าไม่ตาย
เออแล้วเป็นไง
ตาย ฝากติดตามช่องนี้เลยฮะ บ้าเล่าผมขอ200วิวเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเรา และ100 sub เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเรา
เฮ้ยผมมึงไว้มากี่ปีแล้ววะ
มึงอยากรู้อะ
ก็อยากรู้อะ
ถามพ่อองดูอะ